วันนี้พี่อาสามา survey เพื่อหาข้อมูลทำรายการไม่ใช่เล่นๆของ DIT Channel เนี่ยแหละค่ะ ที่ภูแคคอมเพล็กซ์จังหวัดสระบุรีค่ะ ได้ข่าวว่าเป็นศูนย์ฟาร์มเอาท์เลทด้วยนะคะ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง ที่นี่เป็นจุดจำหน่ายของฝากที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ที่กรมการค้าภายในของพีเนี่ยจัดให้เป็นฟาร์มเอาท์เลทเพื่อส่งเสริมให้เป็นศูนย์กลางในการจำหน่ายสินค้าชุมชน สินค้าของวิสาหกิจชุมชน สินค้าของชาวบ้านละแวกนี้ สินค้าของเกษตรกรด้วย แล้วก็ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางด้วยนะคะ ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการช่วยกระจายสินค้าของเกษตรกรในชุมชนทำให้มีรายได้กลับสู่ชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พีนะคะประชาสัมพันธ์จากกรมการค้าภายในค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่พีจะมา survey ก่อนที่จะถ่ายรายการไม่ใช่เล่นๆนะคะของ
ค่ะ
DIT Channel อยากให้พี่น้องพูดถึงฟาร์มเอาท์เลทความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดนึงพี่จะได้เอาข้อมูลไปทำงานได้
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ ก็ที่นี่ ศูนย์โอท็อปคอมเพล็กซ์ผู้แคสระบุรี แต่ กิจกรรมที่นี่มี 2 กิจกรรมหลักๆ ก็คือเราเป็นฟาร์มเอาท์เลทที่รวบรวมสินค้าเกษตรกร
ค่ะ
แล้วก็จำหน่ายสินค้าชุมชนไปพร้อมกันด้วย
ค่ะ
ส่วนของฟาร์มเอาท์เลทเนี่ยจะเป็นการรวบรวมสินค้าเกษตรเอามาที่นี่แล้วก็กระจายไปยังตลาดข้างนอกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของฟาร์มเอาท์เลทที่ต่อยอดลงไปก็คือตลาดหัวปี
อ๋อด้านหลัง
ที่เป็นใช่ค่ะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่เรียกว่าตลาดต้องชม
ค่ะ
ในตลาดต้องชมก็จะเป็นการขายพืชผักสมุนไพรผักสวนครัวอาหารสุขภาพประมาณนี้ค่ะ
อ๋อแสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยตรงนี้ก็คือจะเป็นที่จำหน่ายสินค้าเฉยๆไม่ได้เน้นเรื่องการท่องเที่ยวเท่าไหร่แต่ว่าณวันนี้เนี่ยด้านหลังอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ขายยังขายได้อยู่แล้วก็ได้เสริมการท่องเที่ยวเข้าไปด้วยในรูปแบบของตลาดต้องชมเป็นตลาดหัวปลีโอ้ยสุดยอดมากเลยค่ะได้ข่าวว่าชุมชนเข้มแข็งด้วยทางด้านหลังพี่เคยมีข้อมูลนะคะจากกองตลาดเนี่ยเอามาเขียนจุลสารของกรมการค้าภายในเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะไปบุกของจริงแล้วว่าสวยงามแค่ไหน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ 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 เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตลาดหัวปียินดีต้อนรับค่ะ มาแล้วจะรู้อยู่แล้วจะรัก ตลาดหัวปี ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ
น่ารักกันทุกคนเลยพี่น้องนี่เป็น
ค่ะ ค่ะ
reception ของที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะเด็กๆก็จะมาคอยดูแลลูกค้าโดยการต้อนรับแล้วก็แนะนำสถานที่ของเรา
เดี๋ยวพี่ให้พี่น้องพาเดินชมตลาดดีกว่าเพราะพี่เห็นต้นไม้เยอะมากอยากรู้พวกแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิธีการตกแต่ง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวพี่น้องพาเดินชมนะคะ
แต่ ได้ค่ะเดี๋ยวให้น้องหนูไปพักก่อนนะลูกเนาะเดี๋ยวให้ต้องต้อนรับต่อไปใช่ไหมคะนักท่องเที่ยวมา
ค่ะ เชิญเลยค่ะ ใช่ใช่ ค่ะใช่ค่ะ คือที่นี่เนี่ยเราทำแหล่งท่องเที่ยวชุมชนบนพื้นฐานที่ไม่มีทรัพยากรการท่องเที่ยว
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เราเลยต้อง สร้างความน่าสนใจของพื้นที่ของเราค่ะ
อืม
ในกระบวนการพัฒนาเนี่ยค่ะเรามี
ค่ะ
แนวคิดทำมาเป็นคำขวัญแล้วใช้คำขวัญในการพัฒนามีคำขวัญอยู่5ข้อความของเราก็คือ 1ตลาดสวนสวยสวยไหมคะ
ค่ะ สวยค่ะ
ธรรมชาติร่มรื่น
อันนี้จริงเลยเข้ามาลมพัดเลย
ค่ะอาหารอร่อยชุมชนพร้อมต้อนรับ
ค่ะ
แต่เรามี service mind เรื่องการให้บริการเห็นไหมคะสวัสดีค่ะตลาดหัวปลียินดีต้อนรับค่ะและที่สำคัญค่ะ
ใช่เพราะพี่ ใช่ พี่เข้ามาเนี่ย
เราจะมีจุดเช็คอินที่ประทับใจหลายๆจุดที่เรากำลังจะไปกันก็คือ
ค่ะ
สวนไผ่นาบัว
อ๋ออ๋อยังมีด้านหลังอีกเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็น signature ของเราอย่างหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นรวงข้าวอ่อนระยะน้ำนมค่ะ
อ๋อ
หอมมากไม่มีน้ำตาลเลยเป็นรวงข้าวระยะน้ำนมที่บีบมาเป็นน้ำนมสีขาวตำกับใบเตย
อุ้ยหอมหอมค่ะ อืมใช่ได้กลิ่นใบเตยเลย
ทานแล้วจะสดชื่นเลยค่ะอ่ะแล้วก็ น้ำลูกหม่อนนะคะอันนี้เป็นมัลเบอรี่ที่เราปลูกเองในพื้นที่
บอรี่อ๋อนี่คือน้ำอันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่อันนี้ทานแล้วตาจะยิ่งสวยขึ้น
อืม โอ้โหนี่พี่เห็นป้ายอาหารแล้วแสดงว่าเรากำลังจะเข้าสู่โซนอาหารแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือโซนใหญ่ๆเนี่ยจะแบ่งเป็น2โซนบริการด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโซนที่เป็นสินค้ากลาง
ค่ะ
ที่ขายแล้วเอารายได้มาบริหารจัดการตลาด
อืม
กับโซนนี้โซนร้านค้าชุมชนคือทุกร้านขายฟรีหมดทุกร้านเลยค่ะคือ
อ๋อ
เป็นโซนที่จะมีร้านค้าชุมชนอยู่ประมาณ80ร้านค้าแล้วก็มี street food ด้วย
อ่า <laughs> กำลังฮิตกำลังฮิต
สเต็กบาร์บีคิวก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นผัดกะเพราถาดราดหน้าหมูสเต๊ะอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ใหม่สดทำแล้วทำปรุงทำเลยขายเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินชมโซนต่อไปกันดีกว่าพี่น้องบอกว่าจะพาพี่ไปสวนบัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปสวนบัวกัน
โอ้โหที่นี่ร่มรื่นมากๆเลยค่ะวิวก็สวย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จุดเด่นคืออะไรบ้างคะนอกจากวิวที่สวยงามและร่มรื่นอย่างนี้แล้ว
จุดเด่นของที่นี่นะก็จะเป็นเรื่องของคนในชุมชนกับสถานที่ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยค่ะโดยรวมๆแล้วเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวชุมชนแห่งนี้ไม่มีทรัพยากร ด้านการท่องเที่ยวมาก่อนคือ ชุมชนช่วยกันสร้างมันขึ้นมาค่ะ
อ๋อ
ก็ จุดเด่นในเรื่องของคนก็จะเป็นเรื่องของความสมัครสมานสามัคคี
ค่ะชุมชนเข้มแข็ง
แล้วก็ชุมชนเข้มแข็งใช่แล้วก็ถ้าเป็นจุดเด่นของสถานที่เนี่ยก็คือใช้ความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนมาสร้างพื้นที่
ค่ะ
ให้น่าสนใจและน่าประทับใจ
แล้วกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ของหนูเนี่ยมีส่วนช่วยเหลือตลาดหัวปลียังไงบ้างคะ
ค่ะ คือเดิมทีเนี่ยเราเป็นฟาร์มเอาท์เลท
ค่ะ
หมายถึงรวบรวมสินค้าเกษตรทีนี้กรมการค้าภายในเนี่ยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบการตลาดให้ช่องทางการจัดจำหน่ายพัฒนาบรรจุภัณฑ์ทางกรมการค้าภายในเนี่ยก็มีการเปิดที่นี่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนผ่านโครงการตลาดต้องชม
ค่ะ
ใช่พอเป็นตลาดต้องชมเนี่ยก็เหมือนถูกโปรโมทว่าเอ๊ะถ้าคุณมาสระบุรีมีตลาดต้องชมอยู่ที่ไหน
ที่ไหนบ้างที่ต้องมาเที่ยวต้องมาเช็คอิน
ใช่ก็แวะมาเนี่ยแหละค่ะก็คือกิจกรรมที่ทางกรมการค้าภายในสนับสนุนค่ะ
ค่ะถือว่าได้ช่วยเหลือชุมชนด้วยนะคะเศรษฐกิจฐานรากด้วยเนาะเพราะว่าชาวบ้านก็จะได้มีรายได้จากการที่คนมาท่องเที่ยวที่นี่นะคะแล้วก็จะได้ขายสินค้าผลิตภัณฑ์ได้ด้วย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หุยสวนบัว บัวขึ้นเยอะมากมีทั้งสีม่วงสีขาวสีชมพู
ค่ะ ค่ะ
นี่มีอยู่แล้วเหรอคะพี่น้อง
ไม่ตรงนี้เป็นนาเก่าที่สวยๆอย่างเงี้ยเหมือนเนรมิตได้เพราะว่าเราพาชุมชนทำ ช่วยกันเอาบัวมาปลูกเนี่ยเราใช้เวลาการปลูกแค่2
ค่ะ
วันเองสะพานทั้งหลายเนี่ยก็ไปตัดไม้ไผ่มาช่วยกันทำ
โอ
คืออันนี้มันบอกถึงความเข้มแข็งของชุมชน
้ ถือว่าเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งมากๆเลยนะคะร่วมแรงร่วมใจกันอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ชุมชนที่นี่เข้มแข็งได้ขนาดนี้คะ
ค่ะ คือการทำทุกสิ่งอย่างอะค่ะก็จะมาจากทุนแต่ทุนที่สำคัญที่สุดที่นี่ก็คือทุนมนุษย์
ทุนใจ
ใช่ทุนมนุษย์ก็คือคนที่อยู่ร่วมกันกับเราทุกคนที่เป็น
<chuckles>
คนในชุมชนของเราค่ะคือปัจจัยนี้เป็นปัจจัยสำคัญเพราะว่าการจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จในรูปแบบอย่างเงี้ยที่เราทำอยู่เนี่ยค่ะเราไม่สามารถทำได้คนเดียวเพราะฉะนั้นชุมชนที่อยู่รายรอบเราเนี่ยค่ะเข้ามามีส่วนร่วมช่วยกันพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ทำทุกสิ่งอย่างเพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากความแข็งแรงแล้วเนี่ยค่ะความสุขชุมชนจะเกิดขึ้นจากกระบวนการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็ง
ค่ะ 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 อืม โอ้ยดีจังเลย
เพราะว่ามีรายได้
เนาะ
มีที่ทำมาหากินและอยู่ในบรรยากาศที่มีความสุขสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่สุขภาพจิตก็ดีนะคะแล้วก็มีรายได้ไม่ต้องย้ายถิ่นฐานเข้าไปทำงานในเมืองอีกต่างหากเนาะ
ใช่ ใช่ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยโดยที่เราไม่ต้องออกไปข้างนอก
เนาะสุขกายสุขใจนะคะอ่ะพูดถึงอย่างนี้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พี่ๆขายของกินอยู่ข้างหน้าพี่อยากรู้ว่าอะไรคือของเด็ดของแนะนำของที่นี่
ค่ะ มีผลิตภัณฑ์เยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรเสื้อผ้างานหัตถกรรมอาหารเครื่องดื่มแต่ขอแนะนำ2อย่าง
ค่ะ ค่ะ
อาหาร
ต้องกิน
ต้องกินมาแล้วต้องกินเลยนะคะลาบหัวปี
พี่ไม่เคยกินเลยเดี๋ยววันนี้ต้องกินซะหน่อย
ลาบหัวปีนี่อร่อยมากเป็นอาหารมังสวิรัติแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทอดมันหัวปีกรอบอร่อยทอดใหม่สดนะคะ
อ๋อ
แล้วเวลาถ้าเกิดหนูอยากจะซื้อกลับบ้านเยอะๆเราจะอัดลังโฟมให้ฟรีเลย
ค่ะ โอ้ดีจังเลย
ค่ะ
งี้เดี๋ยวพี่ต้องไปซื้อของฝากแล้วก็ต้องชิมของสองอย่างนี้ที่พี่น้องบอกนะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ และที่สำคัญต้องซื้อให้เงินหมดกระเป๋าแล้วถึงกลับบ้านได้
เนาะไม่หมดไม่กลับค่ะ <laughs> โหดีจังเลยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปถ่ายรูปแถวๆนี้ก่อนเพราะบัวขึ้นสวยมาก
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเห็นพ่อค้าแม่ขายเต็มไปหมดเลยพี่น้องมีวิธีคัดสรรแต่ละร้านค้ายังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ร้านค้าชุมชนเนี่ยค่ะแค่คุณเป็นคนในชุมชนพื้นที่คุณก็สามารถมาขายที่นี่ได้แต่คุณต้องเข้าสู่กระบวนการการพัฒนาทั้งตัวสินค้าตัวบุคลากรเองเช่น
ค่ะ
การเลือกวัตถุดิบคุณภาพดีมาเพื่อแปรรูปการแปรรูปในกระบวนการผลิตที่สะอาดปลอดภัยแล้วก็เรื่องของสุขอนามัยของคนให้บริการก็คือร้านค้าชุมชน
อืม ค่ะ ใส่หมวกใส่ถุงมือหน้ากาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะตลอดจนการให้บริการ
ค่ะสวิตมาอย่างที่บอกใช่ไหม่คะ
ใช ใช่เพราะฉะนั้นชุมชนเหล่านี้ค่ะเรามุ่งหวังว่าเมื่อเราทำตลาดชุมชนแล้วพวกเขาจะได้ประโยชน์ให้ชุมชนเนี่ยมีโอกาสทางการตลาดอย่างยั่งยืน
ค่ะ โอ้ ดีเลยค่ะ ถึงแล้วร้านทอดมันหัวปลีแม่นงลักษณ์สวัสดีค่ะ
จ้ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห
แล้วก็เขาก็จะมีหลายอย่างอันนี้ signature ก็คือทอดมันหัวปีอันนี้ก็
ค่ะ
signature เหมือนกันเพราะว่าตัดจากหน่อไม้สดๆในตลาดของเราเลยทอดมันหน่อไม้
อ๋อ อ๋อ
แล้วอันนี้ทอดมัน watercress
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวลองชิมเลยค่ะ
อุ๊ยทอดใหม่ๆสดๆกรอ่บๆเลยโอ๊ยภาชนะก็เป็นภาชนะที่ไม่ใช้พลาสติกด้วย
ใช ใช่ ใช่ค่ะใช่
นี่เดี๋ยวพี่ลองชิมดีกว่า
ได้ค่ะ โอ้โหชิ้นใหญ่มากนี่
อุ๊ยชิ้นใหญ่มาก
<laughs>
อืม อืมอร่อยค่ะ โอ้นี่ถึงแล้ว
จ้ะ ใช่ค่ะ
ร้านที่พี่น้องบอกจะมาชิมลาบหัวปลี
ใช่เป็น signature ที่นี่ก็คือลาบหัวปีป้านาหยิบมาดูลองชิมสิ
อ๋อ
หยิบมาหนึ่งกอง นี่ค่ะ
อุ๊ย
มันหยิบไม่ได้อยู่ข้างหลัง
ให้ชิมได้ไหมคะ
จ้า ให้ชิมได้เลยนี่ลาบหัวปีอันนี้คือแพ็กเกจเวลาเราซื้อกลับบ้านไปฝากนะคะแต่ว่าเดี๋ยวให้พี่น้องให้ชิมก่อน
อ๋อได้เลยเนาะ โอ้มีไข่ต้มให้ใบหนึ่งด้วย
แก้เผ็ดแก้เผ็ดเป็นเครื่องแนมแก้เผ็ด
ค่ะ
ค่ะ และคล้ายๆกับทานพวกเนื้อไก่เนื้อหมูแต่จริงๆก็คืออาหารมังสวิรัติไม่มีเนื้อสัตว์เลย
ใช่ค่ะ อืม
ถือเป็นเมนูสุขภาพมีสมุนไพรกว่า10ชนิด เวลาเราทานจะรู้สึกเผ็ดร้อนเห็นไหมคะจะทำให้เลือดไหลเวียนดี
อร่อย ทานง่ายด้วย ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมเอาเลยพี่เดี๋ยวพี่เอาหนึ่งกล่อง
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวหนึ่งกล่องแล้วก็
ได้ค่ะอุดหนุนได้เลยมียวน
ผัดหมี่ ไทยยวนผัดหมี่ยวนนี่คือต้องเลยเพราะว่า
ใช่ ต้องเลยค่ะเป็นของขึ้นชื่อสระบุร
พี่อะ ชอบีมากกินเปล่าๆก็อร่อย
อร่อยมากค่ะ
แล้วไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรเลย
ใช่ค่ะ
งั้นพี่จัดไปเลยค่ะสองกล่อง
ได้เลยค่ะ
เท่าไหร่คะ
90 บาท
ขอบคุณค่ะแล้วเวลาเราซื้อแล้วเราก็
ค่ะ ค่ะ
ใส่
ใส่ตะกร้าแล้วเดี๋ยวเวลาจะกลับเราค่อยไปใส่ถุงอีกทีตอนกลับ
ตะกร้าแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่เพราะว่านี้
เป็นการลดการใช้ถุงซ้อน
พอตะกร้านี้คือให้ถือฟรีในนี้ด้วย
ให้ ใช่บริการถือฟรีตลอดทั้งการช้อปปิ้งเลยค่ะ
ได้ค่ะให้พี่น้องฝากตลาดนะคะกับทาง
ค่ะ
DIT Channel ของพี่หน่อยละกันค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ที่นี่ตลาดหัวปีนะคะตลาดสร้างสุขชุมชนร่วมสร้างเราเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะตะเลิกนะคะเต็มรูปแบบเลยมีร้านค้าชุมชนรวมๆเป็น100ร้านค้าวันธรรมดาตอนนี้เราเปิดแล้วให้บริการตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะก็ในวันธรรมดาจะเป็นตลาดหัวปีมินิอยู่บริเวณสวนไผ่ร่มรื่นมาทานอาหารกลางวันกันได้ไม่ว่าจะเป็นขนมจีนผักบุฟเฟ่ต์แล้วก็
ค่ะ
พืชพันธุ์ผักสวนครัวผักสมุนไพรด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่น้องมากเลยนะคะวันนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปเดินช้อปปิ้งให้หมดตัวก่อนนะคะไม่หมดไม่กลับนะคะวันนี้
ได้ค่ะ แน่นอนค่ะนี้ถูกต้องที่สุดต้องเงินหมดกระเป๋าถึงกลับบ้านได้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวพี่ขอไปถ่ายรูปต่อด้วยวันนี้ขอลาพี่น้องก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ